วันนี้จะพาทุกคนไปกินชาไทยร้านหนึ่งร้านนี้เป็นร้านที่แอมชอบมากๆค่ะอยู่บนเกาะล้านชื่อร้าน
ชื่อ
Noanti Yes Antea ค่ะพิกัดร้านหาไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ
เราสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้าไปซื้อของได้เลยอีกหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปที่โคตรน่ารักเลยค่ะสไตล์ร้านของเขาภายในก็จะเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะคะ
เป็น
ทุกคนน่ารักมากร้านนี้นะขึ้นชื่อเรื่องชาไทยมากๆเลยค่ะ
ร้าน
ตอนที่แอมเดินเข้าไปนะกลิ่นชาเนี่ยหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งร้านเลยค่ะด้วยความที่มันหอมมากค่ะทุกคนแอมก็เลยอยากลองกินหลายเมนูแล้วก็เลยจัดกันไปเลยค่ะหลายแก้วกันเลยทีเดียวเชียวอันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรไม่รู้นะ
อันนี้
แต่ว่าเป็นน้ำชาไทยที่ใส่ไข่มุกมาค่ะ อันนี้จะเป็น signature ของร้านเลยค่ะเขาก็มีพุดดิ้งแล้วก็บิงซูจำหน่ายด้วยนะคะ
แล้ว
ทุกคนพลาดไม่ได้ค่ะ เราก็เลยสั่งมาอย่างละหนึ่งอย่างอันนี้Slurpee
ชุด
ชาไทยนะคะ อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเนื้อนุ่มละมุนลิ้นมากๆน้องชัปเปอร์ก็เลยจัดมาอีกหนึ่งแก้วทุกคนลองทายกันสิคะว่าพวกเราจะกินกันหมดไหมอันนี้บิงซูได้มาแล้วนะคะทั้งๆที่น้องหนาวมากหนาวจนปากสั่นเลยแต่ว่าน้องก็อยากกินบิงซูค่ะทุกคนบิงซูที่นี่ให้ที่หนึ่งในใจเลยค่ะ
ทุกค่ะ บิง
ขอบอกเลยว่าเนื้อนุ่มละมุนลิ้นสุดๆ แล้วมีกลิ่นของชาไทยแบบแท้ๆเลยหากใครทานแล้วติดใจอยากจะซื้อกลับไปแช่ตู้เย็นที่ห้องไว้เนี่ยที่นี่เขาก็จะมีจำหน่ายแบบ
ถ้า
take away กลับบ้านด้วยมีพวกของพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าหมวกน่ารักน่ารักจำหน่ายด้วยค่ะใครขึ้นไปเกาะล้านแล้วอยากทานอะไรหวานๆต้องไปซื้อชาที่ร้านนี้นะคะ
แล้วยัง ค่ะ
confirm เลยว่าอร่อยจริง